วันนี้รู้สึกยังไง
รู้สึกกัน เริ่มเย็นดีอากาศเย็นดีอะ
อากาศเย็นดีฝนตกไหม
มันก็ตกเปล่าเมื่อคืนไม่รู้นะหลับนี่ก็
แล้ววันเสาร์ไปไหนมา
สักก็นอนอยู่แหละ นอนเฉยๆ
เอ้า แล้วทำไมไม่มาล่ะวันเสาร์นอนทำไม
เอาวันเสาร์มาไหมล่ะ
หนูอะมาแต่ลุงอะไม่มารออยู่
ไม่เห็นเปิดร้านเลย
เพราะ วันเสาร์เปิดเมื่อวานไม่เปิด
อะไรสักอย่าง ไหนดูดิอะไร
ดีใจ ดีใจไหมว่าคนเอาอาหารแมวมาให้
ก็ดีใจมันก็เราไม่ต้อง ควักเงินซื้อบ้างอะไรบ้าง มันก็ยังดี
แมวอิ่มไหม
แล้วก็อิ่มมันก็กินไปเรื่อยแมว ของแมวก็พูดยากครับมันก็กินไปเรื่อยของมัน
รักแมวมากไหม
ก็รักนี่แมวเราเราก็รักเขาเขาก็รักเราแหละ
เหรอ แมวตั้งชื่อให้ไหมแมวอ่ะมี
แล้วก็ ทำชื่อมัน
<laughs>
ซื้อชื่อขาวก็ซื้อขาวไป อีลายก็ลายสามสีก็สามสีไป แมว ตั้งชื่อไง
ค่ะ
จัมโบ้ก็แบบจัมโบ้ไป
จัมโบ้นี่ตัวใหญ่ใช่ไหม
จัมโบ้ตัวใหญ่
ไปแล้วนะไปขายกาแฟก่อน